ครับผมทราย ช่องครัวคนป่าแคมปิ้งสายลุยครับผมมื้อนี้มาหาเขียด จะหน้าหาแมงดาหน้าหาปูหาปลาหาทุกแนวครับผมนะครับ หากินหาอยู่หากินตามวิธีสารนะครับเนาะแล้วผมเนี่ยหา มาหาเบ้างนะครับเนาะโอ้ยนี่นะครับ ทุ่งหน้านะครับโอ้ยนี่ครับนี่ ตามล่าแมงดานาฮะ พี่น้อง ไม่ยังแล้วครับเจอเขียดหน้าแล้วครับผมนี่ ตัวหนึ่งครับเห็นไหมนี่ครับนี่ครับ จับไปเลยครับนี่ได้แล้วครับผมโอ้ยคิดหน้าครับ มือนี่ หน้าแมงอีเตานะครับ แมงดาหน้าเฮ้ย แวบแวบนี่ครับผมบ้างครับผมก็ได้ปลาเข็งครับผมหยาบบ่ลงเลยครับตัวใหญ่อยู่ครับปลาเข็ง ไอ้มันบ่ลงครับโอ้ลงนะครับลงแล้ว เราเจออีแมงดาหน้าครับผมพี่น้องอุ้ย สุดยอดครับ นี่ครับ เจอแมงดาหน้าครับผมนี่นี่ครับนี่ เห็นไหมครับเห็นภาพไหมครับนี่นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับ โอ้ยนี่ครับนี่ สดสดครับสดสด แมงดานาด้วยครับแก่ด้วยครับ แข็งปักแข็งปักเลย อยู่อย่างนี้นี่เองครับมื่อนี้ ถือว่าทำภารกิจสำเร็จครับตามหาแมงดานาให้พี่น้องได้สำเร็จครับ นี่เจอเขียดเจ้าหน้าครับผมอิดเขียดเจ้าหน้าหน่อยครับ จับได้แล้วครับ อ่าเขียดหน้าหน่อยครับผมนี่ครับ นี่เราได้แล้วครับ โอ้ยสุดยอดครับสุดยอด อึ๊บจะหน้าท้องครับ นี่ ได้ เราปลาคอหลายแห้งครับปลาคอใหญ่ปลา ช่อนใหญ่แล้วนี่เราเป็นโล่จับมันบ่ได้ครับ เสียแห้ง ว่าจับปลาเมื่อเดียวโชว์อยู่ครับ เออนี่เตากับหลายเลยครับงานนี้ครับผม หา อู้ปลาคอครับโอ้คือจะบ่ได้มันดอก เขามองคุ้นแล้วครับ จับโชว์หน่อยก็ได้ เดี๋ยวตามหาแมงดานา ตัวต่อไปมันต้องมีคู่ครับแถวนี้แหละ มันต้องมีอีกครับผม พ่อแม่เราได้สองสามตัวแล้วครับโอ้ยอีเตาครับผมแมงอีเตาครับแมงขี้เตาโอ้ยไม่ทันครับผมจะใส่บุ เห็นว่าแมงขี้เตา คือเร็วแท้ แมงขี้เตาเยอะต้องมีแมงดาครับปกติครับ จับไปปนเลยแมงขี้เตานี่สุดยอดครับแมงดาครับ สุดยอดของมันเลยครับเข้ากันมับครับ โอ้ย จิตหน้าก่อนครับ หาเจตนาไปก่อนครับ หาไปเรื่อยๆครับผม ตัวหน้าครับเจอแล้วโอ้ยเร็วครับ แขะแห้งแขะแห้ง ไวจริงๆครับผม เร็วมากครับ ปลาหลายครับงานนี่ ปลามัน ใส่ โอ้เจตนาหน่อยเร็วครับ ท่านมันเลยครับ เจตนาครับโอ้เต็มเลยครับ สองสามตัว อึ๊บท่านจากตัวหนึ่งเพราะไต่ตัวเดียวครับ โอ้ยหลุดอีกแล้วโอ้ยหลุดใจโทรศัพท์ที่ตกที่น้ำ ตัวไหมครับตัวไหม นี่ครับผม นี่ครับ ได้แล้วครับผม นี่ครับยุงสีครับจิตนาบ้านเฮา นี่ครับเห็นบ่ครับเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นะครับโอ้นี่ครับนี่นี่ครับนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ไปเชียร์นะครับเนาะ อ้าวลงแล้ว ผมคาตะโมใส่บูบันลงใส่บูบัน เฮ้ยกำบ่ถึกเลย ชอบใส่บัวบานนี่คาตะโมอ้าว ลงอยู่แล้วครับโอ้ยสองตัวเลยครับจับได้ตัวเดียวก็ดี จับท่านตัวว่าท่านตัวหนึ่งครับโอ้ย ยังดีนะครับ หลายด้วยครับช่วงนี้ ช่วงเกี่ยวเขาแล้วให้ไหมนะครับช่วงนี้ก็เดือนธันวาคมยังมีคือเก่า ปีนี้น้ำมาหลานะครับ มี พอได้หาครับผม หาดูหากินตามวิถี ลูกอีสานนะครับ อีครับโอ้ย กินหน้าครับ อึ๊บโอ้ตัวใหญ่นะครับตัวนี้จับปะได้ครับ เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวผมถ่ายโชว์ไหมโอ้ครับตัวใหญ่เลยครับสองตัวครับสามตัว เลี้ยงกันได้ครับเดี๋ยวจะจ้องเข้าไป ไก่เห็นหมองมันลงแล้วครับนี่ นี่ครับโอ้บักใหญ่นะครับ ตัวบักย่างใหญ่ครับผม อาจจะได้ ตัวหนึ่งสองสองตัวอยู่ครับอ้าวอุ้ยปอติดต่อกันเลยครับ เต็มเลยครับพี่น้องไม่ได้บักง่ายๆครับ อู้เป็นตะมันบ่ครับเบิ้งเลยครับเบิ้งเด้อ นี่ครับโอ้ผู้ใดอยู่เบื้องนอกเบื้องหน้าก็เห็นเบิ้งเลยโอ้ยอยากมาไต่ออนซ่อนนะครับอันนี้ อยู่กรุงเทพก็เฮ็ดงาน ถ้าเบิ่งคลิปวิดีโอก็ เบิ่ง YouTube ก็คิดฮอดบ้านเด้อครับอันนี้ อยากกลับบ้านเด้สิว่าเด้ ฝากติดตามช่องใหม่ๆของเฮาเลยครับเด้อ เออนี่ครับเจอแล้วครับโอ้ยย่างหลายแล้วครับผม นี่ครับเป็นเรื่องนะครับเห็นนี่เนี่ยเนี่ยครับเนี่ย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  จัดไปเลยครับผมถ้าเราติดตัวหนึ่งไปใส่บ่ ลงใส่เอาบ้านี่ เอาฝอยไปใส่แล้วเนาะ ผมจะจบคลิปก่อนเลยครับเนี่ยฮะ หาเป็นจริงเป็นจังแล้วมัน มือเดียวบ่ไหวปวด คอกลมๆเงยๆครับนี่ โอ้ยโอ้ยครับ เยอะแล้วครับกำลังพอหลายครับผมโอ้ย โอ้ยกระบอกรถแล้วครับบ้านนี้ เต้นปลาใช้ปลาลงแห้งเลยครับ โอ้ย ขอจบคลิปกันได้พี่น้องเออ พอกันไหมคลิปหน้าครับผมตามหาแมงดาหน้าสำเร็จแล้วครับไหนแมงเต่าครับนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ อีบแมงเต่าโชว์เลยครับนี่ นี่อุ้ยรุดมือจ้อยโอ้ใส่บูผ่านนี่ เนี่ยมึง พอได้จ้อยหามึงเอ้ย โชว์ได้ก็ได้ นี่ครับ เขียดหน้าครับ หน้าก็ร้ายนะครับ ผมนี่จับจบคลิปเพียงนี้นะครับพี่น้องโอ้หลายแห้ง ที่ตั้งใจ หาเต็มที่แล้วครับบัดนี้ อ่าครับโอเคครับสวัสดีครับ จวด